เหลือแต่ใส่ผานเลยแล้ว ผานตีนะครับ จากน้องกีนะครับเมื่อกี้ให้ขยับอันนี้นะ นี่ตัวนี้ จะไปน็อตหนึ่งครับเมื่อกี้มากินใหญ่กันนะ องศานี่พอดีครับนี่ นะพาอยู่ประมาณนี้ครับ พอดีนะครับแต่อันนี้น่าจะใหญ่เกินแล้ว เดี๋ยวบอกกันนะ โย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 ขนอบงยง โยขนอยจำ ต้องใส่ทางซ้ายมือนะครับ ให้มันตรงอ่ะคะแนนมันจำไว้ตู้ ข้างเดียวนั่นแหละ ยกขึ้น นั่นแล้ว ติดใจ คอยติดใจด้วย เอา อ่าต้องล็อกผ่านหน้าด้วยกันรถไหล องศาโดนครับ ฮะ จอมเลย โอ้ คอนโทรลตึงมากเลย อ๋อบัตรสลัก ตอนนี้ซื้อมาครับ สองอย่างเลยนะ แต่ผาตีไม่แพงครับราคาพอไปกันได้ครับเมื่อก่อนซื้อหมื่นสี่กว่านะตัวนี้ ลูกปืนจะเป็น สามเจ็ดแปดศูนย์ครับ กับสามสามเจ็ดเก้านะ ถือว่าขนาดกลางครับลูกปืนไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ก็พอดีครับไม่เล็กเกินไปนะ ถ้าเรางบน้อยซื้อลูกปืนน้อยครับนะมันอาจจะไม่ทนนะ แต่เราซื้อขนาดกลางนี้ก็พอก็พอใช้ครับ แต่ผา ถอนมันนะครับนี่ อยากให้ดีนะครับ คนในหมู่บ้านซื้อมานะครับ มันชอบขาดคอตรงนี้นะครับผาตี มันเป็นน็อตสองตัวนะครับใช้นานๆนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเบี้ยวนะครับนี่ตัวล็อกเบี้ยว แล้วทีนี้น็อตไม่ไม่ตึงมันเล่นตัวได้ครับ ใส่ปุ๊บขาดน็อต ขาดน้อยไปมากครับ ถ้าให้ดีเอามาเสริมน็อตสักตัวอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เพื่อความคงทนกว่าเดิม ใหม่ทุกอย่างครับ ผาใหม่รถตรีใหม่ ขยับพานละหน่วยใจ ได้โบ นั่นแหละ คลายคลายโซ่ขนนแต่ แต่ท้าต้นมันไม่ต้องใส่สลักหรอกเดี๋ยวหาย บะสลักดะสลักลกเต้ เต้บัด ดอกตะลงนะ ถ้าทอนมันไม่ควรใส่นะครับหายหมดเลยนี่แหละ เอา เราใส่ทางนู้นได้แล้ว มึงยง มึงยงจะเลิกพาแล้ว เลิกพาแล้วก็ปัว
เลิกเลย
เลิก เลิกไอ้พอดเลย เลิกพาได้อันนี้เป็นดันเงยใช่ไหมมึงยงดันเงยเลย ลองมาวะ นั่นแหละ ยกขา อีกอีก อีกอีก อีกนิดนึงนั่นแหละ พอพอ อันนี้มุดวันน้อยมุดโซ่เอามุดโซ่แล้วมูแล้วนี่ แล้วมันจะดันพานแล้วเข้าง่ายนะ ก็เราใส่ผานยกร่อง เจ๊ให้ แล้วเรื่องมูลอันนี้จำ มูลมูลมูลตัวนู้นนะ มูลเต้นี่มูลอันนี้ชนใต้พลิกดันตันตะปูไปตัวตัวตะบัด มูลโจ้มูลโจ้ เอานี่ลงครับผานใส่ผานยกร่องไม่ไม่ยาก ง่ายสุดแล้ว ปะน้อยปะน้อยไปเลยได้ อันนี้ก็ดันอันนี้นิดเดียวก็ใส่ได้แล้ว หมุนลงเยอะเกินไป เลงเส้นตะบันอันนี้อันนี้ไปดันมันยากที่ หมุนเลิกติดใต้ จับแขนอีกนิดหนึ่ง นั่นแหละ ไม่งั้นเรายกอันนี้ตายเลยครับใส่คนเดียวเนี่ยดันอย่างเงี้ยนิดเดียวก็ใส่ได้แล้ว จำเลย พานใหม่มันยังใส่ยากอยู่ <laughs> แต่ถ้า เก่าแล้ว
เย้
นี่ใส่ได้แล้ว
เย้
ปะเนี่ยเฮ้ย บำบำดาอันเจ๊เลือกบางยงเลือกอันนี้ยานะนะรุ่นตามมันแต่นะ มันมีสูตรเคล็ดลับนิดเดียวครับ
เลิกบ้านอ่ะเลิกตัวโม่เสีย
ฮะ มือเลือกเลย อันนี้เองดันอันนี้ดันเงยใบเวนโนหนังใดจ้าเองเตือนตัวเองโตเต้ ถอยรถมันตรงไปก็คือมันมันไม่ตรง จับให้รถลิกหน้าก่อน นู่นนู่นขับอักมุกซะหน่อยไปไล่รถไปไล่ตัว หน่อย
ไม่เจ้าเหรอ
ฮะ
ไม่เจ้า
ตีแบบจอตี ก็รถไปกอลแล้วนู่น เลิกให้เราลิกมุกท่าน หน่วยเอาไปไล่ตะกมุกบานนะ นิดเดียวตีบจินเลิงแต่บอกก็ดันดันรถ อะไรเฮ้ยบานเฮ้ย เวลาใส่ไม่ได้ครับ หัดดันไฮดรอลิกนะยกไฮดรอลิกขึ้น ข้างหน้านะ ที่เราล็อกไว้ ไม่ให้รถขยับ นี่บะมูลนี่มึงยงอันนี้ตะบาน เลิกลองใจเอา โนจิลาลา อืม แต่ก็ต้องหมุนเหมือนเดิมนะ เวลาใส่เสร็จ แต่ว่าใส่ผาไล่ก่อน จำเลย เอาเลิกตีเลยเลิกตีใจวะ ต้องหมุนเหมือนเดิมแหละ <laughs> รถใหม่อะไรใหม่ครับอย่างนี้แหละยากนิดนึงจะใส่ใส่ไปเดี๋ยวก็รู้โอ้โห ยังใหญ่เลยอะ ทางนู้นนี่ต้องจับใหม่แน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนนบ้านเอง ใส่ได้แล้วแต่ไม่ยาก แต่ของใหม่อย่างเงี้ยแหละใส่ยาก ใส่บ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็ ง่ายเอง